เวลาเราได้ยินคำว่าขวาหรือซ้ายในการเมือง จริง ๆ แล้วมันไม่ได้หมายถึงมือขวาหรือมือซ้ายของเรา แต่มันคือแนวคิดทางการเมืองที่แตกต่างกันครับ ฝั่งขวามักจะเน้นเรื่องความมั่นคง ระเบียบ และการรักษาสิ่งเดิมๆ เช่น เชื่อในกฎหมายที่เข้มงวด เชื่อว่าประเทศควรปกป้องขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมดั้งเดิม คนที่อยู่ฝั่งนี้ก็มักจะชอบให้รัฐเข้าไปยุ่งกับเศรษฐกิจให้น้อยที่สุด ปล่อยให้เอกชนแข่งขันกันเอง แต่ถ้าไปถึงขวาจัด นี่คือขั้นสุด เช่น มีความเป็นชาตินิยมเข้มข้น บางครั้งก็อาจจะกีดกันคนต่างชาติ หรือไม่เปิดรับความหลากหลายทางสังคม ฝั่งตรงข้ามก็คือซ้าย ซ้ายมักจะพูดถึงความเท่าเทียม สิทธิของประชาชน อยากให้รัฐเข้ามาช่วยดูแลเรื่องการศึกษา การรักษาพยาบาล หรือการกระจายความมั่งคั่งให้เท่า ๆกันมากขึ้น แต่ถ้าเป็นซ้ายจัด ก็จะไปทั้งสุดโต่ง เช่น อยากให้รัฐควบคุมทุกอย่างแทนเอกชน ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ ๆ ธนาคาร หรือทรัพยากรของประเทศทั้งหมด ยกตัวอย่างที่อังกฤษ ฝั่งขวาก็คือพรรค Conservative ที่เน้นเรื่องการควบคุมคนเข้าเมือง แล้วการรักษาระเบียบ ส่วนฝั่งซ้ายก็คือพรรค Labour ที่พูดเรื่องการเพิ่มงบประมาณให้ เอ็น เอช เอส หรือการช่วยเหลือแรงงานให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้ามาดูประเทศไทย เราก็จะเห็นภาพคล้ายๆกันครับ ฝั่งที่ถูกมองว่าออกไปทางซ้าย ก็คือพรรคที่ผลักดันเรื่องความเท่าเทียม การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคม และการกระจายอำนาจ เช่นพรรคประชาชน ส่วนฝั่งที่โน้มไปทางขวา ก็เช่นพรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐ หรือพรรคประชาธิปัตย์ที่เน้นเสถียรภาพ ความมั่นคง และการรักษาระเบียบเดิมของสังคม ดังนั้น เวลาเราฟังคำว่า ขวาหรือซ้ายในการเมือง มันก็คือการบอกว่า คนหรือพรรคการเมืองนั้นๆ ให้ความสำคัญกับสิทธิและความเท่าเทียมมากกว่าหรือเปล่า หรือให้ความสำคัญกับความมั่นคง ระเบียบ และตลาดเสรีมากกว่ากัน เพียงแต่ถ้าใครจัดไปสุดโต่ง ก็อาจจะทำให้สังคมเกิดความขัดแย้งได้ครับ